สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ แฟนเพจ Teddy Auto Sale ด้วยนะครับ และนี่คือรายการ Teddy หมีมีเรื่อง พบกันทุกวันพฤหัสบดีเที่ยงครึ่งเป็นต้นไปกับผม Teddy บิวเจ้าเก่านะครับ วันนี้ผมนะครับจะมาประชาสัมพันธ์โปรโมชั่นเด็ด โปรโมชั่นลับกับงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสอง นี่ต้องบอกว่าปีนี้เรายิ่งใหญ่มากๆเลยครับ จัดอยู่ที่ Challenger หนึ่ง Booth บี สาม นะครับ B-Boy บี สาม นั่นเองนะครับ ปีนี้ยิ่งใหญ่กว่าครั้งไหนๆเลยนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยนำรถไปมากกว่า สิบ คัน จัดอยู่ที่บูธ แอล เอ็กซ์ Mode by Teddy Auto Sale นะครับ ใครที่เคยไปงานนะครับ ถ้าหรือว่าถ้าจำไม่ได้นะครับ จุดสังเกตไม่ยากเลยนั้นจะมีตุ๊กตาหมีตัวเบ้อเริ่มอยู่หน้าบูธนั่นเองอ่า นะครับ งานนะครับต้องบอกว่างานนะครับมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนานี้นะครับจนถึง สี่ เมษายนนะครับ ใครที่อยากจะมาชมรถในงานก็แวะเวียนมาได้เลยครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้เลยนะครับ อยากได้บัตรนะครับ อยากรู้ว่าติดต่อซื้อรถกับเราติดต่อ เดี๋ยวขึ้นข้อมูลไว้ให้ด้วยนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับสำหรับโปรโมชั่นเด็ดโปรโมชั่นลับงานมอเตอร์โชว์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้นะครับ เรามีด้วยกันหลากหลายรุ่นเลยทีเดียวที่นำมาจัดแสดงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Alphard Vellfire หรือจะเป็น Porsche และที่สำคัญยังมีในส่วนของ Honda Odyssey ด้วย ใครอยากจะมาเจอรถคันไหนรุ่นไหน มาหาเราได้เลยครับ ที่บูธ แอล เอ็กซ์ Mode by Teddy Auto Sale นะครับสำหรับโปรโมชั่นนะครับ Alphard Vellfire ขอเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับโปรโมชั่นแรกนะครับ ใครที่กำลังมองหารถ Alphard Vellfire ฟังให้ดีเลย และไม่อยากเสียดอกเบี้ย โปรโมชั่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยนาน สาม ปีนี่ตัวนี้โปรโมชั่นต้องบอกว่าคุ้มมากๆ ซื้อรถไม่เสียดอกเบี้ยสักกระบาทเลย จัดได้เช่นเดียวกันสำหรับโปรโมชั่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับนาน สาม ปีสำหรับ Alphard และ Vellfire อีกโปรโมชั่นหนึ่งฟังให้ดีเลย ใครที่กำลังต้องการจะซื้อรถ แต่ไม่อยากเสียเงินสักบาทในวันออกรถ ต้องบอกเลยว่าออกรถใช้เงินเพียง ศูนย์ บาท ทุกอาชีพไม่มีเงื่อนไข ใครอยากออกรถใช้เงิน ศูนย์ บาทในวันออกรถ ติดต่อหาเราได้เช่นเดียวกันสำหรับโปรโมชั่นนี้ ดีมากๆเลยครับ ต้องเน้นย้ำนะว่าที่เราเนี่ยน่าจะเป็นที่แรกในวงการรถนำเข้าเลยก็ว่าได้นะครับ ขอเคลมนิดนึงนะ สำหรับโปรโมชั่นถัดมานะครับ ใครที่กำลังมองหาชุดแต่งนะครับ ต้องบอกว่าชุดแต่งของเราเนี่ยก็เป็นชุดแต่งลิขสิทธิ์เหมือนกัน แอล เอ็กซ์ Mode จากประเทศญี่ปุ่น ชุดแต่งประกอบไปด้วยชุดแต่ง side skirt รอบคันนะครับ มีล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วพร้อมยางนะครับ แบรนด์ แอล เอ็กซ์ Mode ต้องเน้นเลยว่าเป็นแบรนด์จากประเทศญี่ปุ่น มูลค่ารวมกว่า สองแสน บาท ก็จัดได้เช่นเดียวกัน ใครกำลังอยากได้ชุดแต่งหล่อๆแบบนี้เท่ๆแบบนี้ แวะมาดูคันจริงกันได้ที่งานเหมือนกันนะครับ เราก็มีโปรโมชั่นแบบนี้ให้เหมือนกันนะครับ โปรโมชั่นถัดมา ซื้อรถไปแล้วนะครับ อยากได้warranty ดีๆ อยากได้โปรแกรมฟรีค่าบำรุงรักษาจัดได้ด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับโปรโมชั่น ที เอส พี หรือว่า Teddy Service Package นะครับ ฟรีค่าบำรุงรักษานาน สาม ปีหรือ หนึ่งแสนโล ต้องบอกว่าเราก็ที่เดียวกันเหมือนกันนะเช่นเดียวกันเหมือนกันที่กล้าการันตีว่าคือที่แรกในวงการรถนำเข้า อยากได้โปรโมชั่นไหนแวะมาหาเราได้เลยครับ เน้นเลยนะครับบูธอยู่ที่ บี สาม Challenger หนึ่ง นะครับอ่า แอล เอ็กซ์ Mode by Teddy Auto Sale นะครับ โอเค เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วเนาะว่าสำหรับ Alphard และ Vellfire โปรโมชั่นเยอะมาก ๆ นะครับ สามารถดูคลิปย้อนหลังได้ถ้าดูดูไม่ทันนะ นอกจากนั้นยังมีในส่วนของ Porsche Cayenne นะครับ ต้องบอกว่านี่เป็นปีแรกเลยนะครับ ที่เรานำ Porsche Cayenne เข้าไปที่งาน และเราก็จัดโปรโมชั่นเด็ดเหมือนกันนะก็คือโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับ แบบไม่มีเงื่อนไขนะครับ ใครกำลังอยากได้รถ Porsche Cayenne นะครับ ต้องบอกว่าเราเนี่ยน่าจะเป็นที่แรกในวงการเลยก็ว่าได้นะ ที่จัดโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์สำหรับ Porsche Cayenne และที่สำคัญนะเรายังมีในส่วนของฟรีชุดแต่งนะครับ ซี เอ็ม เอส ที นะ ตัวนี้เป็นชุดแต่งนำเข้าจากต่างประเทศ ใครอยากได้ชุดแต่งหล่อๆ อยากเห็นว่าหน้าตาเป็นแบบใดมาชมกันได้เช่นเดียวกัน เน้นย้ำนะครับสำหรับงานปีนี้นะครับ จัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมจนถึง สี่ เมษายนนะครับบูธนะครับ Challenger หนึ่ง บูธ บี สาม นะครับ แอล เอ็กซ์ Mode by Teddy Auto Sale ใครไม่เคยเห็นว่าบูธอยู่ตรงไหน หรือจำไม่ได้ว่าเป็นยังไง สังเกตได้ไม่ยากเลยครับ เราจะมีตุ๊กตาหมีตัวเบ้อเริ่มนะฮะอยู่บนหลังคารถนะครับ หรือว่าใครเห็นตุ๊กตาหมีตัวใหญ่ก็มาหาเราได้เลย นั่นคือบูธ แอล เอ็กซ์ Mode by Teddy Auto Sale ครับ ช่องทางการติดต่อครับคุณผู้ชมมีหลากหลายช่องทางมากเลยครับ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line at YouTube ไอ จี เว็บไซต์ หรือจะเป็น สี่ สาขา สี่ ที่โทรมาหาเราได้เลยครับ ใครต้องการบัตรเข้างานติดต่อมาด่วนๆเลยครับแน่จำนวนจำกัดเลย ติดต่อมาหาเราได้เลยนะฮะรีบหน่อยครับ โปรโมชั่นเด็ดมากๆนะครับ เน้นย้ำกันไปเลยทีเดียวนะครับ เอาแล้ววันนี้ผมและทีมงานก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ